ครับสวัสดีครับ ผมก็มาจากช่องพินัทจ๋านะครับ วันนี้ผม จะมาบอกวิธีการผสมน้ำมันเบนซินนะครับเบนซิน 95 นะครับ แล้วก็ผสมใส่อุณลูปนะครับ ว่าจะใส่ กี่ฝานะครับอุณลูปนะครับ เพื่อที่จะมาเติม เครื่องตัดหญ้าของ ยี่ห้อมิตซูฟูจินะครับ ตัวนี้นะครับ มิตซูฟูจิ นี่ฮะ มิตซูฟูจิ รหัสคือ MF-411 MKT-E นะครับ ตัวนี้จะเป็นเครื่องยนต์2จังหวะนะครับ ตัวนี้เครื่องยนต์2จังหวะ ก็เดี๋ยวเราจะไปดูว่าวิธีการผสม อุตลูปกับน้ำมันเบนซินจะผสมยังไง ก็เราไปดูกันเลยนะครับ ก่อนอื่นก่อนใดก็อย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะครับ กดถูกใจ กดแชร์นะครับ ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็ไปเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าการ เติม การผสมน้ำมันเพื่อที่จะผสมใส่เครื่องตัวนี้นะครับ เพื่อที่จะใส่เครื่องตัดหญ้าตัวนี้ครับไปเราไปดูกันเลย Let's go ครับท่านผู้ชม เดี๋ยวผมจะบอก วิธีการผสมน้ำมันกับเบนซินนะครับ เนี่ยครับ อันนี้กระปุกผสมนะครับ เราจะใส่น้ำมันเบนซิน 95 เข้าไปถึงระดับ 576.92 นะครับ ไม่ถึงลิตรดีนะครับ ครึ่งลิตรฝา โอเค เดี๋ยวผมจะทำการ ใส่น้ำมันเบนซิน อันนี้ผมใช้เป็นน้ำมันเบนซิน 95 นะครับ ทางที่ดีใช้ 95 ดีกว่าครับเนี่ยเติมเข้าไป เติมเข้าไปที่ขีดที่เขาบอกนะครับ เอาละถึงแล้ว แล้วทำไงต่อนะครับ จุดไฟเอาไม่ใช่ครับล้อเล่น นะฮะ ขีดนี้พอดีเป๊ะเลยนะครับนี่ เนี่ยนะครับ ที่ผมบอกเมื่อกี้ครับ อยู่ที่ 576.95 ครับ ประมาณ ครึ่งลิตรฝ่านิดๆนะครับ ครึ่งลิตรฝ่าครับ ครึ่งลิตรก็จะอยู่ประมาณนี้ ถ้าเกิด 5.76.92 จะอยู่ประมาณนี้ฮะ แล้วผมจะใส่ เติมอุตลุปนะครับ อุตลุป 2 ที ผมจะใส่อยู่ที่ 2 ฝานะครับ นี่ฮะ เพื่อการหล่อลื่นลูกสูบ แล้วก็ใส่ไปในนี้ครับ 1 ฝา 2 ฝาครับนี่ โอเค ใส่ไป2 ฝาแล้วนะครับ แล้วก็ปิดฝานี่ ปิดฝาให้แน่นนะครับ กันมันซึมออกมาครับ แล้วเราก็เขย่า เขย่าแบบนี้นะครับ ให้มันเข้ากันฮะเขย่าก่อนดื่มทุกครั้งครับ อุ้ยพูดเล่น <laughs> คนนั่งข้างๆมาบ่นแล้ว เขย่านะครับ ให้อุตลูปมันผสมกับเบนซินดีๆนะครับ อันนี้นี่ เนี่ยนะฮะ เขย่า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 ครับเขย่า เขย่าครับ ให้มันเข้ากันนะครับ นะฮะ เขย่าครับเขย่า นะฮะเขย่าเขย่า อย่าออกเสียงนะครับ เดี๋ยวคนเขาจะเข้าใจผิด <laughs> โอเค เดี๋ยวเราก็จะ ไปเติมกันนะครับ พอดีกี้ตัดไปน้ำมันหมด เขย่าครับนี่ครับ ขั้นตอนการผสมแค่นี้ครับ ใช้ได้ละ นะครับพอเวลาผมใส่ไป2ฝามันก็จะ พอดี600นะครับ นะฮะ โอเค เดี๋ยวผมจะทำการเอาไปใส่ เติมเครื่องตัดหญ้ามิซู ฟูจินะครับ โอเคนะครับท่านผู้ชมก็ผมได้ทำการผสมน้ำมันเสร็จเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวผมก็จะมาเติมเครื่องตัดหญ้าตัวนี้นะครับ ไปเราจะรออะไรกันอยู่ล่ะ เติมเลยดีฝ่า นี่ฮะเราก็ บิด น้ำมันออกก่อนฮะ เปิดฝาออกก่อนนะครับ เปิดฝา แล้วก็เราเอาน้ำมันที่เตรียมไว้นะครับ เขย่าเขย่าให้มันผสมเข้ากันนะครับ แล้วเราก็ใส่ลงไปเลย ให้เห็นชัดๆเลยนะครับ เผาก่อนนะครับอันนี้ผมจะ ผสมแล้วจะลองสตาร์ทดูนะครับ เพราะว่า ผมยังไม่ได้ใช้งานจริงนะครับ เพราะที่ใช้งานเที่ยวที่แล้วก็ ผสมแล้ว มันหมดไปแล้วอันนี้ผมจะมาทำให้ดูก่อนนะครับ อันนี้ผมใส่เข้าไปแล้วนะครับผสมเข้าไป ผสมใส่เข้าไปแล้วนะครับในนี้ โอเค เดี๋ยวผมจะทำการสตาร์ทเครื่องดูว่า มันจะติด ดีขนาดไหนนะครับโอเค อันดับแรกเลยนะครับ เปิดวาล์วน้ำมันตรงนี้นะครับ นี่ เปิดลงเลยนะครับ นะฮะ อันนี้ผมยังไม่ได้สตาร์ทเครื่องครั้งแรกนะครับ ผมเปิดวาล์วน้ำมันลงนะครับนี่เห็นไหมครับท่านผู้ชมนี่ นะฮะ แล้วก็ ดึงโช้คนี่ขึ้นนะครับ แล้วก็ทำการสตาร์ทครับ โอ้ครั้งแรกติดเลยนะครับ ทำไมนะครับผมลืมนะครับผมลืมเอาโช้คลงเดี๋ยวผมสตาร์ทก่อน ที่ผมเอาขึ้นไปครับต้องเอาโช้คลงก่อนนะครับ รอบเครื่องมันจะมาเลยนะครับ ยี่ห้อนี้ดีมากเลยนะครับ โอเคนะครับ ก็ เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ติดง่ายสตาร์ทง่าย อันนี้ผมเคย หยุดใช้ไประยะเวลา1 เดือน แล้วก็มาผสมน้ำมันแล้วมันก็มาเติมใหม่ แล้วก็มาสตาร์ทติดก็ติดง่ายปกตินะครับตัวนี้ นี่เดี๋ยวผมจะลองสตาร์ท ให้ดูอีกรอบหนึ่งครับ อันนี้ผม ปิดสวิตช์ไว้ที่ off อยู่นะครับ stop อยู่พอเวลาเราจะเปิดเราก็เลื่อนลงครับ แล้วก็สตาร์ทเลยครับ ง่ายครับ ดีมากเลยครับยี่ห้อนี้ อันนี้ก็จะติดง่ายมากเลยนะครับตัวนี้ ก็ ไม่มีอะไรมากครับ ก็ถ้าเกิดเราเลิกใช้งาน หรือไม่ได้ใช้งานแล้วนะครับก็การปฏิบัติคือแบบนี้นะครับเพื่อที่จะให้เครื่องยนต์ จะได้ใช้งานอยู่นานๆให้ได้ใช้งานได้นานๆนะครับ มีวิธีแบบนี้นะครับ อันดับแรกเลยครับ เราถ้าเกิดเราไม่ได้ใช้งานแล้วอ่ะ เราควรจะปิดวาล์วตัวนี้นะครับ ปิดวาล์ว ปิดไม่ให้น้ำมันจ่ายเข้าคาบูแล้วจากคาบูมันจะย้อน เข้าไปในตัวเครื่องนะครับ มันจะ คราบน้ำมันพวกน้ำมัน มันจะเข้าไปเกาะตามเสื้อสูบตามกระบอกสูบตามพวก ข้อวงข้อเหวี่ยงอะไรเงี้ยเดี๋ยวเผื่อมันจะไปกัด ซีลยางด้านในนะครับ พอเวลามันเกิดคราบเกิดอะไรเนี่ยเราจะสตาร์ทเครื่องอีกรอบหนึ่งนะครับ มันจะสตาร์ทยากมากเลยนะครับยากมากเลย แล้วก็ อาจจะสตาร์ทไม่ติดเลยก็ได้ ปัญหามันก็จะตามมาต่างๆนานานะครับ ก็พอเวลาเราปิดวาล์วตัวเนี้ยนะครับเราก็ เดนน้ำมันทิ้งด้วยนะครับ นะฮะ ให้มันออกให้หมดเลยนะครับออกให้หมดเลยฮะ ออกให้หมด แล้วเราก็ทำการปิด ตัวเดนน้ำมันนะครับปิดให้แน่นนะครับ พอเวลามันหมดละ โอเคแล้วทีเนี้ย เราก็สามารถ พอเวลาเราไม่ได้ใช้เครื่องก็จะ ได้ตลอดนะครับ พอเวลาเราพร้อมที่จะใช้เครื่องตัวนี้เมื่อไหร่เราก็เอามาใช้แล้วเราก็เติมน้ำมันลงไป แล้วก็เปิดวาล์วตัวนี้นะครับ นะฮะ เปิดวาล์วตัวนี้ แล้วก็ สตาร์ทปกติครับโดยเอาโช้คดึงโช้คขึ้นก่อน นะฮะ พอเวลาเราไม่ใช้แล้วเราก็ปิดวาล์วตัวนี้นะครับ แล้วเราก็เดนน้ำมันทิ้งเมื่อกี้น้ำมันมัน ไหลเข้าไปละ นะฮะ เดนทิ้งใหม่นะครับนี่โอเค นะฮะทำให้ดูเห็นเลยนะครับเพื่อเป็นการถนอมเครื่องยนต์ให้ใช้กับเราได้นานๆนะครับ ทุกยี่ห้อจะเหมือนกันหมดนะครับ อันนี้สูตรเคล็ดลับเลยอ่ะ โอเคก็ไม่มีอะไรมากมายนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับช่องพี่นัทจ๋านะครับ ก็ไม่มีอะไรแล้วผมก็ขอ จบคลิปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ครับ ผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ละกัน ก็ท่านผู้ชมสงสัยอะไรก็คอมเมนต์ใต้คลิปด้วยนะครับ ขอ วาจาสุภาพนะครับ ก็อันไหนตอบได้ผมก็จะตอบให้เลยนะครับ ก็ อย่าลืมนะครับ อย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วกด กระดิ่ง เพื่อไม่ให้คลิปพลาดคลิปต่อไปนะครับ ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับ ขอคนละ1ซับนะครับ แล้วก็ดูนานๆด้วยนะครับ โอเค ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ โอเค จบ